ค่ะวันนี้จะมารีวิวผัดมาม่าขี้เมาค่ะ
อ๋อ
ก่อนอื่นต้องลวกมาม่าก่อนค่ะ
ทำกี่ห่อคะวันนี้
เอาสัก3ห่อ3คน
จัดไป
จัดไป3ห่อ3คนค่ะ
ทำไมวันนี้เราต้องกินผัดมาม่าด้วยอ่ะ
เพราะว่าไม่มีอะไรเลยในตู้เย็นในตู้เย็นวันนี้ไม่มีอะไรทำเลยมีแต่มาม่ามีอะไรก็เก็บมาทำได้นะคะ
อ๋อ โอ้ย
สำหรับคนที่อยู่บ้านว่างๆแล้วก็มีอะไรในตู้เย็นก็ลองเอามาทำกินได้ค่ะ
อ๋อที่จริงก็คือหิวหิวแล้ว หิว
หิวแล้วแต่ในตู้เย็นก็มีแค่มาม่ากับไข่ค่ะ
หิวอีกแล้วไม่มีอะไร คุณนันเขาลวกมาม่า มีไข่ แตงกวา แตงกวาก็จะเอามาใส่นะคะแล้วก็มีใบกะเพราโอเค
เราก็โขลกพริกกระเทียม ใส่พริกกับกระเทียมด้วยนะคะ
อ๋อใส่ด้วยเหรอเนี่ย
ใส่ด้วยค่ะ
มันจะไม่เผ็ดเกินไปใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะแล้วแต่ตามใจชอบของเราว่าเราจะเอาเผ็ดหรือไม่เผ็ดแล้วแต่คนกินอ่ะ ตั้งเตา
เกลียดท่าตวัดน้ำจริงๆเลยเนี่ย
เมนูง่ายๆวันนี้ผัดมาม่าขี้เมา
โอเค ไหนดูซิทำยังไงเอ่ย
ลวกมาม่าเสร็จเรียบร้อยตั้งกระทะโขลกพริก ง่ายมากสุดยอด คนไม่เคยทำกับข้าวก็ลองทำดูคนไม่เคยผัดมาม่าก็ลองทำดูนะคะ
ได้ค่ะ
ผัดมาม่าขี้เมาสูตรนี้ก็อร่อยค่ะทำขายก็ มีคนชอบสั่งมากเยอะเหมือนกัน
อืม
ใส่น้ำมันลงไปเหมือนเดิม
อืม
แทมแทมแทม ใส่พริกลงไป จ้าดีแท้เลย ผัดขี้เมามาม่า เราใส่ไข่วันนี้เราไม่มีอะไรมากมาย ตอกไข่ไปเลยนะคะ แวบ
อืมไข่กี่ฟองเนี่ย
3ฟองค่ะคนละฟอง3คน เฮ้ย ลองดู ยึบ วันนี้ผักของเราก็มีแตงกวาปกติต้องใช้คะน้าถึงจะดี <coughs> แรก ทอดไข่ให้มันเหลืองๆหน่อยนะคะ ถึงจะสีสันอร่อย ชวนรับประทาน
อืม
ให้เหลืองเลย ให้เหลืองแล้วก็สุกดีๆ ผัดขี้เมา เมนูเด็ด แล้วเราก็ใส่แตงกวาลงไปเลย เรามีผักอะไรเราก็ใส่ลงไปแหละค่ะ
อืม
พอดีที่บ้านมีแตงกวา
เขาเรียกว่าอะไรนะเมนูคลีนตู้เย็น มีอะไรในตู้เย็นเราก็ต้องเอามาใส่ไปก่อน อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้ฝนตกแล้วเราก็ ไม่สามารถออกไปไหนได้เลย
ใส่
ใส่อะไรเอ่ยเครื่องปรุง
เครื่องปรุงมาม่าเลยค่ะ ผัดขี้เมาปั๊บ
อือหือ
เครื่องปรุงของเขาก็อร่อยดี ใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไป ถ้าใครชอบรสจัดก็เติมเครื่องปรุงมาม่าเยอะหน่อย แต่ถ้าใครไม่ชอบรสจัดก็แค่ชุดเดียวก็พอ ซอสหอยสักหน่อยก็ดีนะคะ
อืมโอ้โห หอมจนจะจามเลยอ่ะ
<laughs> หอมจนจะจามเลย แค่นี้ค่ะ แค่นี้ก็จะอร่อยแล้วค่ะ เพราะว่าเส้นเราก็ลวกไปแล้ว เติมมาม่าลงไปเลยค่ะ
อืม
แค่นี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ
น่ากินจัง
ผัดให้แห้งๆนะคะ ถ้าไม่แห้งมันจะไม่ค่อยน่าทาน ถ้าแห้งๆหน่อยมันก็น่ารับประทาน
อืมน่ารับประทาน
จ้า <laughs> นี่ค่ะ
โอ้
เป็นไง แล้วก็เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนึง
ไฟลุกพรึบพรับ
ให้มันได้สีสัน
อืม
สีสันผัดขี้เมามาม่า ง่ายมากเลยค่ะ นี่ซีอิ๊วดำนะคะ โอ้โห ซีอิ๊วดำบ้านเรารูใหญ่ <laughs>
เขา
เทแรงไม่ได้เลยนะคะเพราะเปิดรูเต็มพิกัดเลย นี่แหละค่ะผัดขี้เมามาม่าค่ะหน้าตา
ดูควันดูกลิ่นลอยมาแบบจะจามจริงๆนะเนี่ย
จะจามจริงๆก็จามได้เลยแต่หันหน้าไปทางอื่นนะ
นะ
ห้ามหันหน้าใส่ผัดขี้เมานะ
ใส่เครื่องปรุงรสเข้าไปไงเติมเครื่องปรุงรส
เนี่ยค่ะสีสันสวยงามมากเลย จะเสร็จแล้วค่ะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
อื ม อื
คนให้เข้าๆกัน
ม สวยงามสวยงาม
สวยงามค่ะแล้วเราก็เติมใบกะเพราลงไปไม่ขาดไม่ได้ค่ะคือผัดขี้เมาต้องใส่ใบกะเพราค่ะ สูตรเด็ด ผัดขี้เมามาม่า
อ๋อ
ผัดขี้เมาค่ะมาม่าเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยแค่นี้รับประทานได้เลยค่ะ
อ๋อ
สุดยอด
เมื่อกี้แอบหยุดคลิปไปจามนิดนึง
เรียบร้อยค่ะ
เพราะว่า กลิ่นมันหอมมากถ้าไม่จามคือไม่ใช่ผัดกะเพรา อ๋อโห
โอ้
อือหื
น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ
อ ดูสีดู อืม หอมหอม โหโห ดู
ค่ะน่าทานมากเลยค่ะ
กลิ่นหอมมากอือหือ
มาค่ะ
คุ้มค่ากับการรอคอย ลองดู
ลองดู ผัดมาม่าขี้เมา แค่นี้ก็แซ่บแล้ว
อืม
เมนูง่ายๆค่ะ
อร่อยอ่ะเส้นมันนุ่มๆอ่ะ
รับประทานที่บ้านรสชาติก็พอกำลังพอดีพอดี
อืมกินกับแตงกวาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยมาก
วันนี้มีแตงกวา ก็อร่อย
มีแค่แตงกวาแล้วก็มีแค่ไข่
แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ สมแล้วที่เป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นแต่ก็อร่อยจริง เส้นคือนุ่มแบบแล้วคือมันเข้าเครื่องเพราะว่าเราผัดแห้งไง
เมนูแนะนำนะคะผัดมาม่าขี้เมาสำหรับคนอยู่บ้านแบบในตู้เย็นไม่มีอะไรก็ลองทำทานดูค่ะถ้ามีแค่มาม่าไข่ก็ทำได้แล้วค่ะ สุดยอดค่ะอร่อย
อร่อยจริง สุดยอดสุดยอดงั้นก็
แค่นี้นะคะวันนี้
ฝากช่องของ
คุณแม่นันด้วยนะคะกดติดตามตอนต่อไป
ด้วยค่ะ บ๊ายบา
คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีค่ะ